สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกช่อง YouTube แล้วก็ Subscriber ทุกท่านของแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับ episode นี้หวานมีตอนที่ 28 ของยุคจักรวรรดิหยงเล่อมาฝากค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 45 ตอนนะคะ ตอนนี้เราถึงตอนที่ 28 แล้วค่ะ จูเปียวมีความสุขเช่นกันนะคะ ที่ได้พบกับองค์ชาย 12 และถามเขาว่าเขาตั้งใจจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนองค์ชาย 12 จำกฎเกณฑ์ในเมืองหลวงได้ เขาจึงไม่สามารถตัดสินใจได้ จูเปียวบอกองค์ชาย 12 ว่าจูตี้กำลังจะมาที่นี่ ถ้าหากเขาอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วัน เขาก็อาจจะสามารถวิ่งเข้าไปหาจูตี้ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามองค์ชาย 12 ก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่ออีก เขาวางแผนที่จะซื้อของบางสิ่งบางอย่างไว้เพื่อขอให้จูเปียวเนี่ยมอบให้เป็นของขวัญให้กับจูตี้แต่จูเปียวกำลังจะเดินทางไปซานซี อาจจะไม่ได้เจอจูตี้เช่นกัน เนื่องจากจูหยวนจางกำลังวางแผนที่จะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ซีอาน วันเวลาหลายปีผ่านไปแล้ว อ๋องฉินยังไม่เต็มใจที่จะหย่าร้างกับองค์หญิงฉิน ด้วยเหตุนี้จูหยวนจางจึงปฏิเสธที่จะให้อภัยอ๋องฉิน อ๋องฉินได้แอบเข้ามาดูพระชายาของเขาแต่ก็ถูกกีดกันโดยเหล่าทหารผู้พิทักษ์ของจินอี้เว่ย เขาจึงไม่ได้เจอกับนางเลย ทั้งเขาและพระชายาต่างก็เสียใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เมื่อจูเปียวออกเดินทางเขาจงใจรอที่ประตูเมืองเป็นเวลานาน โดยหวังว่าจะได้เจอกับจูตี้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็ยังดีแต่จูตี้กลับไม่อยากพบกับเขา และจงใจอยู่ในเขตชานเมือง โดยเฝ้าดูให้แน่ชัดว่ารัชทายาทเดินทางออกจากเมืองก่อนแล้วเขาถึงจะเข้าไป จูเปียวมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนักมาหลายวันแล้ว เขาไอไม่หยุดหย่อน เมื่อเขามาถึงซีอาน เขาได้รับการต้อนรับจากอ๋องฉิน พร้อมด้วยเหล่าขุนนางนายทหารอ๋องฉินและจูเปียวเดินไปรอบๆ และจูเปียวเกิดความกังวลใจที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ก็ไม่อยากที่จะพูดถึงมันมากนัก ทางด้านจูหยวนจางอ่านจดหมายเหตุของจูตี้และยกย่องชื่นชมในตัวเขา หลังจากองค์ชายองค์อื่นๆได้รับการแต่งตั้งในราชวงศ์แล้ว จูหยวนจางก็ขอให้จูตี้เนี่ยเข้าร่วมกับเขาด้วย แต่ไม่ลืมที่จะห้ามไม่ให้จูตี้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตนเองในเวลานั้นก็มีข่าวมาว่าจูเปียวได้ประสบกับโรคร้ายในซีอานอย่างกระทันหัน จูหยวนจางก็เป็นลมในทันที ตำหนักของรัชทายาทเต็มไปด้วยน้ำตา พระสนมลูกกลั้นน้ำตาของนางด้วยความเข้มแข็ง ขณะที่นางตำหนิคนใช้ที่ต่างก็ร้องไห้กันให้ทั่ว และยังคงหวังว่ารัชทายาทจะไม่เป็นอะไร เมื่อไหเปียได้รับข่าวว่าจูเปียวป่วยหนัก เขานางก็เพียงแต่คร่ำครวญว่าคนดีมักจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน อูหลานก็เสียใจจนน้ำตาไหลออกมา หลังจากที่หมอหลวงให้การฝังเข็มแก่รัชทายาท เขาก็ตื่นขึ้นชั่วครู่ เพียงเพื่อจับมือของพระสนมลู่ด้วยความทุกข์ใจ และสลบไปอีกครั้งโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อมาถึงจุดนี้ จูหยวนจางมาถึงและได้รู้จากหมอหลวงว่า จูเปียวมีโรคหลอดเลือดในสมองอุดตัน และกังวลว่าเขาจะไม่สามารถรอดชีวิตได้ จูหยวนจางโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แล้วสั่งให้เรียกแพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองหลวงมา อ๋องฉิน อ๋องจิน และจูตี้มาเยี่ยมรัชทายาทด้วยกัน แต่ก็มีขันทีมาห้ามและบอกกล่าวคำสั่งของจูหยวนจาง โดยกล่าวว่าสั่งให้องค์ชายทั้งสามกลับไปตำหนักของตน ทั้งสามคนจำเป็นต้องก้มหน้ารับคำสั่ง แม้ว่าอ๋องจินจะลังเลใจแต่เขาก็ต้องทำตาม ในช่วงดึก หวงจือเฉิงได้พบกับฉีไทและเหลียนจือหนิง ชายทั้งสามคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับการที่องค์ชายทั้งสามจะมาอยู่ในเมืองหลวงพร้อมๆกัน เพราะมีกฎก่อนหน้านี้ที่ไม่อนุญาตให้องค์ชายอยู่ในเมืองหลวงพร้อมกัน จึงทำให้เหล่าองค์ชายไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ จูหยุนเหวินก็กำลังสวดมนต์ขอพรเพื่อแลกชีวิตของเขากับสุขภาพของจูเปียว ในยามดึกดื่น จูหยวนจางกำลังนอนหลับอยู่บนเก้าอี้ของเขา เขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาที่ดังขึ้นด้วยความกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับจูเปียว จูหยวนจางจึงรีบไปพบรัชทายาทด้วยความกลัว แต่ในที่สุดเขาก็ได้รู้จากแพทย์ว่าไม่มีทางรักษารัชทายาทได้ จูหยวนจางโกรธมากจนอยากจะฆ่าหมอ แต่จูหยุนเหวินและเหล่าองค์ชายได้รีบเข้ามาอ้อนวอน อย่าให้ฆ่าหมอในเวลานี้ จูหยวนจางจึงยอมเห็นด้วย เมื่อจูเปียวตื่นขึ้นมา จูตี้และจูหยวนจางก็รีบขึ้นไปดูเขา จูตี้เรียกพี่ชายของเขาด้วยความทุกข์ใจ แต่จูเปียวไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปแล้ว น้ำตาของเขาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว และชี้นิ้วไปที่แผนที่ แม้ว่าจูเปียวจะพูดไม่ได้ แต่จูตี้ก็สามารถเดาได้ว่าเขาหมายถึงอะไร แนะนำเอาพู่กันมาวนรอบพื้นที่ของซีอาน ไทหยวนและเป่ยผิง จากนั้นจูเปียวก็หลับตาลงและจากไปตลอดกาล เหล่าพี่น้องต่างก็มารวมตัวกันรอบๆ จูเปียว และทุกคนก็ร้องไห้เสียงดังด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ทำให้จูหยวนจางเป็นลมด้วยความเศร้าโศก เมื่อตื่นขึ้นมาจูหยวนจางก็ได้ขอให้องค์ชายทั้งสามกลับไปอยู่ในตำหนักของตนเองทันที และกลับไปประจำการนอกเมือง จากนั้นสั่งให้เรียกถางเหอเข้าไปในวัง จูหยวนจางได้ทำการเช็ดตัวจูเปียว และแต่งตัวให้เขาด้วยตนเองเป็นการส่วนตัว เมื่อมองไปที่จูเปียวที่กำลังหลับตาอยู่ทำให้จูหยวนจางไม่สามารถห้ามน้ำตาที่ไหลลงมาบนใบหน้าของเขาได้ เมื่อเขาเห็นถางเหอมาถึง จูหยวนจางก็ได้ขอให้ถางเอ๋อควบคุมทหารและม้าในเมืองหลวง จูหยวนจางมอบชีวิตของเขาให้กับถางเหอ ถางเหอได้ยินเช่นนั้นจึงคุกเข่าลงและบอกว่าเขาจะใช้ชีวิตตามความไว้วางใจของจูหยวนจาง พระสนมลู่มาที่ศพของจูเปียวโดยลำพัง เมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ นางจึงร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองเคยกล่าวไว้ว่าพวกเขาจะเป็นสามีภรรยาของกันและกันไปตลอดชีวิต แต่รัชทายาทกลับจากไปเสียก่อน ยามที่ดูแลตำหนักเหยียนถูกแทนที่ด้วยนายทหารและม้าที่จัดโดยจูหยวนจาง เมื่อจางหยูพาคนออกไป พวกเขาบางคนไม่สบายใจเกี่ยวกับจูตี้ โดยกลัวว่าคนเหล่านั้นจะหันมาต่อต้านเขา แต่จางหยูมั่นใจว่าจูตี้สามารถควบคุมได้ บางทีอาจเป็นเพราะความยิ่งใหญ่ของจูตี้ ที่แม้ว่ายามเหล่านั้นจะได้รับคำสั่งให้เฝ้าดูอยู่ใกล้ๆ แต่พวกเขายังถูกจูตี้ขับไล่ออกไปได้ ซึ่งสั่งให้คนไปนำตัวเต้าเหยียนเข้ามาหาเขา โดยอ้างว่าเขาจะประกอบพิธีไว้อาลัยศพให้กับจูเปียว จูหยวนจางสอบถามนายทหารที่เฝ้าดูแลตำหนักของจูตี้เกี่ยวกับเรื่องของจูตี้ จึงได้รู้จากนายทหารเหล่านั้นว่าจูตี้กักตัวและไม่กินหรือดื่มมาเป็นเวลาหลายวัน จูหยวนจางได้ยินเช่นนั้นแล้วก็จึงเงียบไป ทางด้านเจิงโฉและเมียวอินรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของจูตี้ ได้รับรายงานแล้วก็รู้ด้วยว่าสาเหตุที่จูหยวนจางสั่งให้ลูกชายทั้ง3คนถูกกักบริเวณในตำหนักก็เพราะว่าเขาเคยได้ยินเรื่องซุบซิบว่า1ใน3ของลูกชายได้เป็นคนฆ่าจูเปียว และตอนนี้จูหยวนจางก็ได้เริ่มการสอบสวนแล้วงั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วว่าเขาได้ติดต่อกับใครไปบ้าง จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 28 ค่ะ โอ้ก็เข้มข้นอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ๆทางองค์รัชทายาทก็ติดโรคร้ายนะคะ แล้วก็หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรค เส้นเลือดในสมองตีบตันนะคะ แล้วก็ตายไปเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีข่าวลือนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์รัชทายาทถูกปลงพระชนต่างหากล่ะ เอาล่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปตามกันต่อในตอนที่ 29 นะคะ ว่าเรื่องนี้มันจะสะสางแล้วก็คลี่คลายไปในทางไหนค่ะ หวังให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ